อ่าเดี๋ยวเรามาลองกันอีกรอบ กับการเพิ่ม น้ำยา ปรับผ้านุ่ม น้ำยาใกล้หมด ที่ทำงาน เอ่อติดแล้ว อันนี้ตั้งไว้ยี่สิบวินาทีนะ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสามสิบก็ได้ เปลี่ยนเป็นสามสิบ วินาที โอเค สามสิบวินาทีละ ตอนนี้เหลือสิบเอ็ดนาที กำลังปล่อย ปล่อยน้ำเข้าน้ำ น้ำสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูสิ ตอนนี้เราเปลี่ยนจากยี่สิบวินาทีเป็นสามสิบวินาที ดูว่า ทำงานแล้วเนี่ยสามสิบวินาที ดูมอเตอร์หมุนนะ มอเตอร์หมุน มอเตอร์หมุนแล้ว ยังหมุนอยู่ ดับแล้วหยุดแล้ว สิบนาที เอ้ยเหลืออีกสิบนาที อันนี้เวลาที่เครื่องเหลือหนึ่งนาที การปั่นหมาก อันนี้บอกว่าการซัก เอ ไอ เสร็จสมบูรณ์ อันนี้ที่เครื่องดับแหละ เดี๋ยวสักพักกล่องจะตัด เดี๋ยวกล่องตัดเสร็จ อันนี้ก็จะตัดไปด้วย เพื่อไม่ให้มีไฟแช่ตลอดเวลา กล่องกล่อง เอ็นละ โอเค ใช้ได้ เสร็จเรียบร้อย
สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ห้า ไลน์ ไอ ดี พี ซี เอ็น โอ โอ เอ็ม สามสี่ Facebook จันเจริญกิจ หรืออีเมล พี ซี เอ็น โอ โอ เอ็ม ศูนย์ เจ็ด แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ